คลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงสีของมาสค์ไรเดอร์ไรเดอร์นั้นควรเป็นสีอะไรกันแน่
ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นพระเอกพระรองเนี่ยควรจะเป็นสีอะไร
อ่าครับผม
ต้องแบ่งแยกตามสีไหมสีไหนเป็นร่างสุดยอดสีไหนไม่สมควรมาใช้
เออฮะ ครับผม ครับ
อ่ะเดี๋ยวเราจะแบ่งแยกสีกันตามนี้เลยคุณแจ๊คครับต้องบอกก่อนเลยว่าสีเนี่ยของไรเดอร์เนี่ยจะมีความหลากหลายเขาเรียกว่าสื่อถึงไรเดอร์และแบ่งตาม
ครับ ก็ยังไงฮะ
character
character เลยเหรอ
ใช่ครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าสีดำเนี่ยต้องเป็นตัวโกงใช่ไหม
เออทำ ใช่ไง
สีดำตัวโกงหรือไม่ก็พระเอกร่างสุดยอดที่เป็นตัวร้าย
เออใช่ อ่าครับผม
ถ้าเกิดสีขาวนี่คือต้องเป็นตัวดีหรือไม่ก็ผู้หญิง
ใช่ฮะ เออใช่เออจริงจริงจริงเออเออมันสื่อแบบนี้ได้เลยนะ
อ่ะถูกต้องไหม ถูกต้องไหม มันสื่อแบบนี้ได้เลยอ่ะเดี๋ยวเราเริ่มต้นจากตัวแรกเลย
เออ อะไรฮะ
ก็คือสีเขียวคุณแจ๊คครับ
โอ้โห
สีเขียวเนี่ยคือธรรมชาติความคลาสสิกและความแข็งแกร่งมึงดูถูกสีเขียวนะไรเดอร์หนึ่งก็สีเขียว
เออ ก็รู้
ทำไมอ่ะมึงหัวเราะทำไมอ่ะ
มันไม่ได้อยู่ในหัวสมองในอุดมคติของผมไงสีเขียวกับไรเดอร์อะไรพวกนี้ไง
อ่ะก็มีอเมซอนก็สีเขียว
ส่วนใหญ่สีเขียวจะเป็นยุคโชวะซะส่วนใหญ่เลยนะ
มันบอกถึงอะไรเขาเรียกว่ามันเกี่ยวข้องกับธรรมชาติสิ่งมีชีวิตให้ความรู้สึกแข็งแกร่งและบริสุทธิ์ในเวลาเดียวกัน
เออครับผม เออ ก็นั่นไงมันก็ตรงธีมกับยุคโชวะไง
คูกะไททันฟอร์ม
แท้ถ้าสีม่วง
<laughs> เพกาซัสฟอร์ม
เพกาซัสฟอร์ไม่แข็งแกร่ง
ทำไมอ่ะ
มันหูไว
ก็เนี่ยมันธรรมชาติปะล่ะ
ก็ธรรมชาติ
พลังธรรมชาติคุณแจ๊ด
ใช่แต่ถ้าเกิดทำพลังธรรมชาตินี่ต้องนี่เลยคุณมอส
ทำไมอ่ะ
คาเมนไรเดอร์ ZO
ทำไมอ่ะ
ก็มึงเห็นไหมเนี่ยนอนท่ามกลางธรรมชาติใบบงใบไม้แปะหมดอะสีเขียว
ก็ สีเขียวเหมือนกัน
ใช่
นะครับอเมซอนก็สีเขียว
อ่าครับผม
ก็นี่ก็ธรรมชาติเหมือนกัน
เออครับผม
นะครับส่วนใหญ่เนี่ยสีเขียวมักจะเป็นธรรมชาติอย่างเซลดา
อืมครับผม ธรรมชาติลงโทษหรือยังไงฮะ
<laughs> มาปืนมาเลยไม่ใช่ธรรมชาตินะก็ถือว่าให้ความรู้สึกแข็งแกร่งแล้วกัน
เออ อ่าครับผม
สีต่อมา
ครับผม
สีแดงสีของพละกำลัง
อ่าครับผม
ความมุ่งมั่นและความกล้าหาญ
อืม อ่าครับ
มีตัวไหนบ้างคุณแจ๊คนะ
เอาคู่กาผมไงสีแดงความมุ่งมั่นความกล้าหาญตั้งแต่ตอนแรกแล้ว
ริวคิไง
เออครับผม
ริวคิก็มุ่งมั่นกล้าหาญไหม
ใช่
นะครับหรือไม่ก็ตัวของคุณทาจิบาน่าหรือกาเลนเขากล้าหาญไหม
อ่าครับผม กล้าหาญหายว่า แม่งมันยังไปพึ่งอันเดสขอร้องให้เขาช่วย
แต่ว่ายุคใหม่ไม่ค่อยมีสีแดงเท่าไหร่นะ
เออใช่
ที่แบบร่างแรกแล้วเป็นสีแดงอะไรเงี้ย
ก็เซเบอร์มีแค่เซเบอร์อย่างเดียว
เอามีแค่เซเบอร์คาคระเลยอ่ะ
ที่เหลือไม่มีนะ เออไม่ค่อยมีก็ไดใช่ไหมแล้วก็มาเซเบอร์เลยป่ะอะไรไงเออนะ
ใช่ใช่ใช่ครับเพราะว่าเอ็กเซก็ไม่ใช่บิวก็มีผสมสี
เออสมศรีอีก
ผมว่าสีแดงเนี่ยจะออกแบบแนวแบบสตองเกอร์
เออใช่อันนั้นก็แบบว่าความมุ่งมั่นความกล้าหาญเลยนะพละกำลังเขาก็มีสตรองเกอร์
คาบูโตะไง
เออใช่ว่ะโบโต
ไฟ
ไฟอะไร
เอาก็มีสีแดงไงคลิปแดงอ่ะ
เออแต่ร่างแรกมันดำๆอ่ะ
คลิปเองดำอ่ะมันสีแดง
เออเอาเหรอเออเออทุกคนพิมพ์มาหน่อยไฟอ่ะเราต้องเรียกสีอะไรสีดำสีเงินหรือว่าสีแดงอ่ะร่างแรกอ่ะ
แล้วเขาบอกแล้วแต่มึงเลยพี่
เออ
เขาบอกว่าสีแดงเนี่ยมักสื่อถึงพลังที่ร้อนแรง
ครับผม
ความมุ่งมั่นและความเร็ว
โอ้โห
มักจะใช้อย่างเช่นดวงตาหรือผ้าพันคอและก็เกราะบางส่วน
อ๋อ อ่าครับผม
นะครับที่เป็นเกราะสีแดง
อ่าอ่า
ผ้าพันคอสีแดง
เออฮะ
หรือไม่ก็ถุงเท้าถุงมือหรือว่าลวดลายที่เป็นสีแดง
โอ้โห
นะครับอันนี้ก็ถือว่าสื่อถึงความกล้าหาญ
อ่าครับผม
นะครับสีต่อมา
สีอะไรฮะ
คือสีดำ
โอ้โห
สีดำเนี่ยหมายถึงความลึกลับ
อืม
พลังอันตราย
เออ
ความแข็งแกร่ง
โอ้โห
นะครับไรเดอร์ที่เราจะพูดถึงก็คือไรเดอร์ Black Black RX
เออใช่ก็มันชื่อว่า Black เลยไงมันก็ต้องสีดำดิ
เอาก็สีดำไง
แต่มันก็มีความลึกลับจริงๆนะของคาเมนไรเดอร์แบล็ก
เอ้นะ ใช่ครับ
มันมีพลังอะไรวะแล้วมันต้องการอะไรนู่นนี่นั่นวะเอออะไรเงี้ย
คือตอนแรกเขาโผล่มาเนี่ยนะโผล่มาท่ามกลางความมืดเลยนะโผล่มาแล้วมากลายร่างเป็นเหมือนที่แมลงที่ออกมาจากดักแด้
เออ ใช่ครับผม เออใช่
อย่างนั้นเลยมันลึกลับมากนะ
ครับผม เออฮะ
หรือไม่ก็ตัวของริวงะ
เออครับผม
คูกะ Ultimate Form
เออครับผมใช่
ลึกลับไหมล่ะลึกลับมากๆเลยเขาเรียกว่าสื่อถึงความสามารถพิเศษนะครับบางครั้งเนี่ยก็เป็นธีมเกี่ยวกับความมืดและ
เออ อ่า
anti-hero
อ่าใช่ใช่
อาร์คไงอาร์คซีโร่
เออ อ่าครับผมเออ
แล้วตัวดำมีอะไรบ้างตัวดำมีอะไรบ้าง
อ่าไฟ
สู้ไฟมันดำหรือแดง
ก็พิมพ์มาดิคิดว่าทุกคนคิดว่าสีอะไรอ่ะ
ทำไมมึงวนเวียนกับไฟเพราะอะไรวะ
ผมอยากรู้จริงไง
ไม่มึงใส่เสื้อดำไงมึงเลยให้ไฟดำไง
อ่า อ่าใช่ครับผม
ผมเนี่ยไฟ Accel Form ไอสัตว์สีขาว
อ๋อ อ๋ออย่างนี้ก็ได้
<laughs> แล้วมึงขาวก็ดำเลยนะ
อ่าครับผมเรามันคนละแนวไง
คนละแนวนะครับ
เออ
สีต่อมาคุณใจครับ
อะไรฮะ
สีที่4คือสีน้ำเงินสีนี้เขาบอกว่าเทคโนโลยีความเร็วและความเยือกเย็นเบรด
อืม สีน้ำเงิน
เทคโนโลยีไหมเทคโนโลยี
เทคโนโลยีอะไรอ่ะ
เอา
มันการ์ดมันแค่รูดการ์ดในเทคโนโลยีอ่ะ
เนี่ยเทคโนโลยีเอาการ์ดมาลูดไงมันผนึก undead ไว้ในการ์ด
อ่าครับผม
และเอาการ์ดเนี่ยไปรูดเพื่อใช้พลัง undead เนี่ยให้กับเทคโนโลยี
แต่ว่าความรวดเร็วได้อยู่เพราะว่าคูกะดากอนฟอร์มันก็รวดเร็วเอออันนี้ได้อยู่
หรือไม่ก็ตัวของคาเมนไรเดอร์พวกเมเทโออย่างเงี้ย
เออใช่มีเทโออ่ะต่อสู้
ใช่เทคโนโลยี
เออครับ
จากอวกาศ
ดวงดาวนู่นนี่นั่นพลังเอ้าจู้วู้
อะไรวู้
ครับผม มีเทโอไงมึงดูวะเนี่ยฮะ เหมือนอย่างนี้ไงวู้วู้อย่างนี้ไงครับ
สีน้ำเงินเนี่ยผมบอกแล้วว่าก็มีเยอะเหมือนกันที่เป็นตัวสีน้ำเงินสเปกเตอร์
อ่าครับ อ่าครับผม
เยือกเย็นมั้ยล่ะ
เยือกเยือกเย็นนะ แล้วการแท็กกูเยือกเย็นไหม
ไอ้เหี้ยมันแล้วแต่บุคลิกตัวละครแต่ว่าสีเนี่ยมันสามารถสื่อถึงกันได้
อ่าครับผม อ่าสื่อถึงกันนะ
นะครับหมายถึงว่าความฉลาดแล้วก็มักใช้อุปกรณ์ไฮเทค
อ่าครับผม
หรือการใช้พลังที่เกี่ยวข้องกับน้ำและพลังจิตได้
อ่าอ่า
อย่างเช่นไรเดอร์โอ๊ตอย่างเงี้ย
อ่าครับผมเออน้ำใช่ใช่สีฟ้าน้ำ
ก็ใช้พลังน้ำได้ อควาก็ใช้น้ำได้โพไซดอนเนี่ยก็สีฟ้าเนี่ยก็ปนกันไป
เออเอาควาก็ใช่ เออครับผม เออ
แหกปากทำไม
เอาเพิ่งคิดได้ไง
อ๋อพี่คิดได้นะครับ
ครับผม
สีต่อมาคุณใจครับสีที่5คือสีทอง
อะไรฮะ โอ้โห
โกของเรานั่นเอง
อ่าครับผม
ความยิ่งใหญ่ร่างพิเศษแล้วก็พลังที่ระดับสูง
เออครับผม อืม
โอมะจีโอ
ใช่ครับ
โอมะฟอร์ม
เออครับ
ของจีโอ และแกน จีโอ
ใช่เพราะเขาบอกไงว่าเอ้ยมันต้องแบบในระดับสูงส่วนใหญ่นะมันต้องเป็นร่างที่พิเศษขึ้นมา
ส่วนใหญ่ร่างสีทองอย่างคูกา Rising Ultimate Form ก็ร่างระดับสูง
โอ้โหระดับสูงอะไรแพ้ชาโดมูเนี่ยนะ
ทำไมมึงอคติกับร่างนี้วะ
ก็ผมอคติอย่างมันโอ้เหมือนอะไรก็ไม่รู้มาแต้มแต้มสีทองอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าโกไดแปลงร่างนี้มึงก็ชอบเอาจริงมึงเกี่ยวคนแปลงร่างเอาจริงมึงอคติ
ใช่กูอคติก็ได้ฮะ ร่างอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
แต่ว่าคุณแจ๊คเนี่ยเขาไม่ค่อยชอบโอโดยละ
อ่าใช่
คุณแจ๊คต้องโกได
ครับผมต้องโกได
โกไดฮิบิกิ
ไม่โกไดยูสุเกะเลย เออนะฮะเห็นไหมส่วนใหญ่ร่างสีทองเนี่ยจะเป็นแบบร่างสุดยอดเวทคิงฟอร์มอย่างเงี้ย
อันนี้ก็เท่
โอ้โหบ่งบอกถึงความยิ่งใหญ่
ความยิ่งใหญ่
อากิโตะไงสีทองอ่ะยิ่งใหญ่ในร่างแรกอ่ะ
แต่ร่างแรกเขาโผล่มาเท่นะพร้อมกับเปลวไฟเลยย
อ่ะยังไงผมไง อ่าครับผมิ่
งใหญ่ปะล่ะความยิ่งใหญ่
เออ อ๋อครับพลังพระเจ้าไงมันต้องเลยสีทองไงเออ
คิปะ Emperor Form
เออใช่
ทองหรือแดง
ทอง
โอเค
แค่ตาแดงเฉยๆอ่ะ
ส่วนใหญ่เนี่ยก็ถ้าเกิดว่าเป็นไรเดอร์ร่างสีทองเนี่ย
เออครับผม
ก็จะเป็นร่างสุดยอดเอ็กเซดมูเทคิ
ใช่ครับผม ใช่ครับก็เข้าเขาเลยนะที่อธิบายมาบ่งบอกความยิ่งใหญ่ก็ต้องร่างสุดยอด
เป็นไง ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นร่างสุดยอด
ใช่ใช่
นะครับอย่างเช่นพวกนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
เออประมาณนี้นะ
ที่ใช้กับพลังที่เหนือธรรมชาติทำให้รู้สึกถึงความแข็งแกร่งและพลังที่สมบูรณ์แบบ
โอ้โห
นะครับอ่ะอันที่6คุณใจครับ
อะไรฮะ
สีเงินคุณใจครับสีเงินนั่นก็คือเทคโนโลยีขั้นสูง
อ่าครับผม อ่าครับผม
ความบริสุทธิ์นักรบ
โอ้โห เออยังไงอะ
สีเงินนี่มีอะไรบ้าง
สีเงินนะต้องเป็นคาเมนไรเดอร์เชสเตอร์จะเป็นสีเงินหรือว่าคุณมอสจะเอาเนี่ยไอ้ซีโร่วันในร่างไอ้เมทัลคัตเตอร์ฮอปเปอร์
งั้นก็ต้องมีแค่เมทัลคัตเตอร์ฮอปเปอร์
ใช่ไหม เออครับผม
ที่เป็นสีเงินอันนี้ต้องพิมพ์มาบอกด้วยกันว่าไรเดอร์ที่เป็นสีเงินมีตัวไหนบ้าง
เออใช่ใช่คิด
นะครับเพราะค่อนข้างหายากพอสมควร
อ่ะ อ่ะต่อมา
นะครับเขาบอกสีเงินเนี่ยมักจะเป็นเกี่ยวข้องกับอุปกรณ์ไฮเทคชุดเกราะหรือพลังที่มีความแม่นยำสูงมักเป็นสีของไรเดอร์ที่มีความเกี่ยวข้องกับหุ่นยนต์
อืม เออใช่
หรืออาวุธ
เออ
เมทัลคัตเตอร์ฮอปเปอร์
อันนี้เข้าเขาสุด
อันนี้เข้าเขานะ
ใช่ใช่
ที่เกี่ยวกับสีเงินเนี่ย
ใช่ใช่อันนี้เลยนะ
นะครับอ่ะสีที่7ครับคุณใจครับ
โอ้โหมันหลายสีอะ
คือสีม่วง
เออ
ความลึกลับ
อืมใช่ไหมฮะ
พลังต้องห้าม
โอ้โห
ความ dark โอ๊ตพูโทเทล่า
เออใช่
เป็นไง
ความลึกลับพลังต้องห้ามเออ
สีม่วง
ใช่ม่วง
นะครับพวกไรเดอร์ไททันฟอร์ม
เอออะคูกะใช่
คูกะไททันฟอร์ม
ใช่ครับผมสีม่วง
พลังสีม่วง
ใช่ฮะ
เป็นไงร่างนี้
ส่วนใหญ่จะเน้นความแข็งแกร่งร่างนี้ของคูกะนะ
พลังต้องห้าม
ต้องห้ามอะไรวะ
<laughs>
ก็เห็นมาใช้มาถือดาบฟาดฟันก็ได้หมดอะ
ผมว่าถ้าเกิดเข้าเขาสุดน่าจะเป็นโอ๊ต
โอ๊ตใช่โอ๊ตโอ๊ต
นะครับเพราะว่าเป็นไรเดอร์ที่มีพลังที่หายากเพราะว่าโอ๊ตเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นสัตว์ทั่วไปแต่ว่าอันนี้เนี่ยเขาเป็นไดโนเสาร์ไง
เออครับผม อ่าฮะ เออ
พลังร่างสุดยอด
ครับผม
ร่างพูโทเทล่าเป็นไดโนเสาร์
อืม ครับ
นะครับเป็นพลังที่หาได้ยากนะครับให้ความรู้สึกเป็นตัวละครที่ไม่สามารถคาดเดาได้
ครับผม
นะครับก็ถือว่าเขาไม่สามารถควบคุมร่างตัวเองได้
อ่าฮะ
นะครับอ่ะสีที่8คุณใจครับ
อะไรฮะ
คือสีส้ม orange พลังงาน พลังธรรมชาติความสนุกสนานไก่มูไง
โอ้โห ผลไม้เออสีส้มสีส้มใช่ใช่ส้มสีส้ม
ผลไม้ อ่ะมันเป็นส้มเนี่ย อย่างตัวของอะไรนักเครื่องสีส้มป่ะ
อ่าใช่ใช่
เอาก็สีส้มก็มีนี่
เออฮะ
โกดไง
โกดอ่ะเออใช่สีส้ม
ทำไมอ่ะสีของไรเดอร์เนี่ยเขาเรียกเป็นพลังงานที่ล้นเหลือนะครับเน้นทีมเกี่ยวกับธรรมชาติและพลังวิญญาณ
อ๋อ โอ
ทำให้มีความรู้สึกสดใสและแต่ว่าแอบแฝงไว้ด้วยความแข็งแกร่ง
้ ก็ไกมุกับโกดที่เข้าเขาเออที่แบบเออใช่
มีความแบบลึกลับธรรมชาติ
ครับผม
แต่ว่าก็มีความสนุกสนานและก็มีความแข็งแกร่งไปในตัว
อ่าครับโอ้โหนะ
นะครับที่แบบมีการเข้าเขาที่สุด
ครับผม
นะครับสีที่9คุณแจ็คครับ
อะไรฮะ
คือสีขาวความบริสุทธิ์แสงสว่าง
โอ้โห โอ้โห เออ
พลังแห่งความรัก
คาเมนไรเดอร์ตั้งแต่ฟาร์มมา
ซูโคโยมิไหม
ซูโคโยมิ
ส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงนะ
ใช่ถ้าเกิดคุกะก็ going form
โอ้โหร่างนั้นแม่งกระจอกสุดเลย
ค่ะใช่เข่าสั้นก็
บริสุทธิ์แม่งแสงสว่างบริสุทธิ์วะล่ะ
เออก็บริสุทธิ์อะ
สู้ไม่เป็นเลย
สู้ไม่ได้สู้ใครไม่ได้
เขาบอกว่าใช้กับไรเดอร์ที่เป็นตัวแทนของแสงสว่างหรือพลังบริสุทธิ์เอทานอนไง
อืมครับ อืม พลังบริสุทธิ์
บริสุทธิ์วะล่ะ <laughs> มันอยู่ที่คนใช้ไง
อืมใช่ใช่
ถ้าเกิดคนใช้เป็นคนดีก็บริสุทธิ์แล้วมักจะเป็นร่างสุดท้ายที่มีพลังสุดยอด
ก็บิว
บิวจีเนียสฟอร์ม
บิวจีเนียสฟอร์มนะ
อันนี้น่าสนใจนะ
น่าสนใจฮะสีขาว
ก็ถือว่าเป็นพลังแสงสว่างที่บริสุทธิ์แล้วกัน
อืมครับผม
สำหรับร่างนี้เป็นร่างที่ส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเป็นผู้หญิงซะมากกว่า
ใช่ครับผม
นะครับสีต่อมาคุณใจครับสีสุดท้ายแล้ว
อะไรฮะ
คือสีชมพูหรือว่าสีมาเจนต้า
อ๋อครับผม
นะครับสีมันแยกกันไม่ค่อยออกเท่าไหร่
เออครับผม
นะครับเกี่ยวกับความสนุกสนาน
เออ
พลังพิเศษและความขี้เล่นสีนี้เขาบอกว่าเหมาะกับสีผู้หญิงมากกว่าแต่ว่าไรเดอร์ที่โผล่มาเนี่ยมีเอ็กเซกับดีเคด
ใช่ครับ เออครับผม
ที่แบบเป็นสีชมพูกับสีมาเจนต้าแบบนี้
เออใช่
นะครับเขาบอกสีแบบนี้เขาเรียกว่าเป็นสีแห่งความแปลกใหม่ในวงการไรเดอร์
เออมันก็เรื่องจริงนะ
มาริกาไงมาริกาก็สีชมพู
ใช่มาริกา
นะครับแล้วก็มีพลังที่สดใสหรือพลังที่แตกต่างจากไรเดอร์ทั่วไป
เออ อ่าครับผม
มักจะเป็นไรเดอร์ที่เกี่ยวกับเกมหรือโลกเสมือนจริง
เออ โอ้โห
หรือว่าเกี่ยวกับต่างๆเป็นผู้หญิงอ่ะ
เออครับผม สิ่งสนุกสนานประมาณนี้เขาเรียกว่าสีของไรเดอร์เนี่ยมันแบ่งแยกอารมณ์ได้ประมาณนี้ที่
ใช่ครับ
เราเนี่ยมาวิเคราะห์กัน
ที่จริงอ่ะมันเกี่ยวกับยุคสมัยของไรเดอร์ด้วยเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังแล้วกัน
เอายังไงฮะ ครับผม
ถ้าเกิดว่าไรเดอร์เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับยุคสมัย
เอาเหรอฮะ
นะครับถ้าเกิดว่าเป็นฮีโร่สายคลาสสิกเนี่ยจำไว้เลยมีเขียวกับแดงแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นไรเดอร์พลังแห่งความมืดเนี่ยก็มีดำกับม่วง
อืม เออว่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นพลังต่อสู้ขั้นสูงสุดเนี่ย
อ๋อ เออฮะ
มีทอง
เออเออ
นะครับที่เป็นพลังต่อสู้ขั้นสูงสุดหรือว่าถ้าเกิดว่าเน้นความเร็วหรือว่าเทคโนโลยีเนี่ยมีสีน้ำเงินกับสีเงิน <laughs> นะครับคุณแจ๊คครับ
เออครับ เออเออเอออ่าครับ อะไรฮะ
ถ้าเกิดไรเดอร์ในอุดมคติของคุณแจ๊ดเนี่ย
ครับผม
ควรจะใช้สีอะไรคุณแจ๊ดครับ
ผมอยากให้มันเป็นแบบสีดำนะ
สีดำเหรอ
สีดำเลยเพราะว่ามันไม่ค่อยมีหลากหลายส่วนใหญ่จะเป็นสีแดงสีน้ำเงินอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมอ่ะ เปิดเรื่องมาสีดำเลยเหรอ
สีดำเลยอะไรแบบนั้นนะคุณมอส
แล้วริวคีผมอ่ะหรือว่าริวคีมันสีนี่
อะไร สีออกกลมๆไหม
สีกลม
เออ
คือไม่ดำ
ใช่ผมอยากเอาสีดำเกาะเงินอย่างเงี้ยอย่างเช่นไฟอย่างเงี้ย
จริงเหรอ
เออแบบนั้นดีกว่า
ไฟมันสีแดง
เอา
มันคลิปแดง
แล้วมันเกาะสีเงินแล้วชุดมันสีดำอ่ะผมอยากได้แบบนั้นอ่ะ
แล้ว เนี่ยมันก็เลยกลายร่างเป็นไฟ Master Form ไงสีแดงทั้งตัวเลย
อ๋อไม่รู้ผมอยากได้แบบนั้นอ่ะ
อยากได้แบบนั้นเลยเหรอ
อยากได้แบบไฟอ่ะ
เออ
แต่มันมีน้อยมึงเห็นว่าไม่ค่อยมีเลยนะแบบนั้นนะเออแต่จริงผมชอบแบบนั้นไงเลยอยากแบบเอออุดมคติแบบนี้มากกว่า
อ๋อ คือต้องเป็นสีดำเริ่มต้น
เออครับ
แล้วค่อยไล่สีมาให้เป็นสีแจ๊ดแจ๊ดสีแปรดหน่อย
สี เออ ใช่ฮะเออแล้วถ้าเกิดคุณมอสอ่ะ
อ่า
มึงคิดว่าถ้าเป็นไรเดอร์ในอุดมคติคุณมอสอ่ะอยากให้มันเป็นสีอะไรมากที่สุดอ่ะ
ถ้าเกิดว่าตอนแรกเนี่ยผมอาจจะแตกต่างจากคุณแจ๊ดนิดหนึ่ง
อ่ะทำไมอ่ะ
นะครับผมอยากให้มันเป็นสี ขาว
สีขาวอ่ะสีขาวถ้าเกิดว่าบ่งบอกถึงความกระจอกเหมือนคูกะหรือเปล่า
ใช่ครับ อาจจะคล้ายๆคูกะ
อ๋อฮะ
มันจะเริ่มต้นจากความบริสุทธิ์ไปก่อน
อ่า
แล้วก็เข้าไปที่ความ dark ความมืดทีนิดทีนิดทีนิด
เออครับผม
ผมอยากให้เป็นอย่างนั้นนะ
อ๋อเหรอ
คือแบบว่าตอนแรกคนบริสุทธิ์เลยจากคนธรรมดาเนี่ยเริ่มมีการต่อสู้เยอะๆเริ่มมีจิตใจด้านมืด
อืม อ๋อครับผม
เริ่มมีความแข็งแกร่ง
อ่าครับ
ก็เข้าสู่ด้านมืดในร่างสุดท้าย
อุดมคติ เออครับเออ
ผมว่าอย่างนั้นน่าจะดีกว่า
อ๋อนะฮะ
มันเริ่มต้นจากความมืดแล้วไปแสงสว่างเนี่ยเอาจริงนะเหมือนกับเอ้ยแบบเป็นคนดีเริ่มเป็นคนดีเรื่อยๆแล้วอะไรเงี้ยผมว่าไม่ได้
อ่า ฮะ อ๋อครับ
มันต้อง เลวลงเลวลงเรื่อยๆ
อ๋อ มึงทำตัวเลวไง เออ ประมาณนี้แล้วกันนะ
ประมาณนี้แล้วกันครับคุณแจ๊คครับ
เพราะว่าหลายคนนี้ก็ชอบไม่เหมือนกันนะว่าชอบไรเดอร์สีแบบนู้นสีแบบนี้อยากให้ไรเดอร์ตัวหลักเป็นสียังไงหรือว่าคุณชอบแบบอุดมคติไรเดอร์คุณเนี่ยอยากให้มันเป็นสีอะไรมากที่สุดอ่ะก็พิมพ์ลงมาได้นะเพราะว่า
ด้านล่างเลย
ปัจจุบันนี้ก็หลากหลายเห็นไหม
ที่แปลกๆมีเยอะมาก
ใช่ครับผม
อย่างสีเขาเรียกว่าสีเขียวหรือสีเหลืองแป๊ดๆอย่าง Zero One เนี่ยก็มาเป็นไรเดอร์ได้มาเจนต้าหรือสีชมพูอย่างดีเคทเนี่ย
เออ ครับ เออ อืม
ก็มาเป็นไรเดอร์ได้
ครับผม
นะครับเอาจริงนะไรเดอร์ช่วงใหม่ๆเนี่ยมีสีหลากหลายมากม่วงแบบกาบุก็มีนะ
เออใช่ครับผม
เห็นว่าก็มาเป็นไรเดอร์ได้
เออ
ในร่างแรกได้ด้วย
เออ โอ้โห
ไม่น่าเชื่อเลยจริงๆแต่ว่าถ้าเกิดว่าทุกคนมีสีไรเดอร์ในอุดมคติของตัวเองเนี่ยอย่าลืมเม้นมาใต้คลิปได้อีกเช่นเคย
ครับ อืม ครับผม
นะครับและวันนี้เรามีขายเสื้อด้วยนี่ฮะเสื้อนะฮะหนังแมวนะครับตัวละ300 บาทส่งฟรีกันไปนะครับเสื้อผ้านุ่มลื่นมือมากๆใส่ดูหนังหมาเอาจริงนะผมว่าสนุกสนานอย่างแน่นอน
ครับผม ครับ
และก็หนังหมี Limited Edition นะครับอันนี้ก็400 บาทส่งฟรี
ครับ
นะครับเสื้อผ้านุ่มหอมหรือว่าใครอยากขอลายเซ็นคุณมอคแจ๊ดเดี๋ยวเซ็นให้ฟรีเลย
ใช่ครับใช่
นะครับสำหรับคนที่ซื้อเสื้อหรือสั่งซื้อจากเราโดยตรงต่อมานะครับถ้าเกิดว่ามีเงิน50 บาทคุณแจ๊ดครับ
อะไรอ่ะ
เราจะเอาเงินนี้เนี่ยไปทำอะไรต่อดี
ก็ไปสมัครช่อง Movie Dog ซะ
ทำไมฮะ
ช่องนี้มีสาระมีทั้งไลฟ์สดเนี่ยก็ดูคุณหมอคุณแจ๊ดสมัครสมาชิกก็ได้เข้ากับพูดคุยคุณหมอคุณแจ๊ดด้วย
แล้วก็มีเพื่อนใหม่ด้วย
ใช่
ที่เรียนรู้หรือว่าเข้าใจเกี่ยวกับสายโทคุล้วนๆนะครับไม่มีเรื่องอื่นเลยนอกจากเรื่องสายโทคุ
ใช่ใช่ ใช่ไม่มีเลย ก็อย่าลืมแล้วกันไปลองไปสมัครดูแล้วกัน
ครับ
หรือแม้แต่ช่องทางอื่นๆเนี่ยคุณมอสอยากติดตามเนี่ยไปทำยังไง
ก็ Facebook Fanpage
เออ
นะครับ 4FUN
เออ
หรือไม่ก็แฟนเพจ Movie Dog
เออ
ไม่รู้สร้างมา2แฟนเพจทำไม
ครับผม
นะครับหรือไม่ก็ช่องน้องใหม่เรา
อะไรฮะ
นะครับช่องทาง YouTube นะครับมีทั้งหมด3ช่องนะครับ
เออ
เราทำ2คนแต่เสือกมี3ช่อง
น่าแน่นอน
มี 4FUN Movie Dog แล้วก็มอสแจ๊สทีวีที่กำลังจะปิดแล้ว
ไม่ปิดเว้ย
ไม่ปิดอะไรวะ
เดี๋ยว
ผมพูดแบบนี้มาหลายคลิปแล้ว
ผมเนี่ยทำนู่นทำนี่เยอะแยะเดี๋ยวผมมีเวลาเดี๋ยวลงแน่นอนผมยังไม่ได้ลงเลยโปรเจกต์ G4 ผมเนี่ยสักพักหนึ่งเดี๋ยวมีแน่นอน
อันนี้มีแน่นอนเอาการ์ดเบรกให้รอดก่อน
เออนะฮะ <laughs> มึงไปหามาเลย นะฮะเอาวันนี้ไม่มีอะไรฝากแล้ว
ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ
เนี่ย
มีใครสังเกตหัวกูโล้นเนี่ย
สังเกตทำไมเขาเห็นมาหลายคลิปแล้ว
จริงอ่ะ
ใช่ คลิปนี้ลงวันจันทร์นะ
อ๋อ
เดี๋ยวเพราะว่าไอ้เวียต้องไอ้นี่ก่อนนะ
เวียต้องลงวันศุกร์ก่อน
เออใช่ใช่ก็อย่างที่บอกครับ
อันนี้ต้องตกใจผมด้วยนะ